สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูน้ำใหญ่อีกแล้วค่ะ วันนี้ครูน้ำใหญ่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้พยัญชนะไทย หมวดสิ่งของกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวค่ะ วันนี้ครูน้ำจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พยัญชนะไทยหมวดสิ่งของ มีทั้งหมด 13 ตัว ได้แก่ ขอขวด จอจาน ชอชิง ซอโซ่ ถอถุง ทอธง ฝอฝา พอพาน พอสำเภา รอเรือ ศอศาลา หอหีบ และออ่างค่ะเด็กๆ เราจะไปเรียนรู้พยัญชนะไทยหมวดสิ่งของ 4 ตัวค่ะ ได้แก่ ขอขวด ขอขวด จอจาน จอจาน ชอชิง ชอชิง ซอโซ่ ซอโซ่ เราไปทบทวนกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอขวด ขอขวด เด็กๆ ฝึกพูดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ตัวต่อไป จอจาน จอจาน ชอชิง ชอชิง ซอโซ่ ซอโซ่ เด็กๆ สามารถพูดตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาเล่นเกมกันค่ะ เกมของคุณครูคือเราจะหารูปที่ตรงกับพยัญชนะกันนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง เอ๊ะ คือตัวอะไรนะ ไปดูรูปภาพกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม เอ๊ะ มันเป็นตัวอะไรนะเด็กๆ จำได้หรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ ขอขวดนั่นเอง ต่อไปค่ะ เอ๊ะ พยัญชนะตัวนี้คืออะไรคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม เอ๊ะ มันคือตัวอะไรนะ มันคือจอจานนั่นเองค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไป เอ๊ะ ตัวอะไรคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม ถูกต้องค่ะ รูปฉิ่งนั่นเอง ต่อไป พยัญชนะอะไรเอ่ย รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม เด็กๆลองคิดดูสิคะ ว่าเป็นตัวพยัญชนะอะไร คำตอบคือซอโซ่ค่ะ เด็กๆเก่งกันมากๆเลยค่ะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอ หรือรูปภาพส่งมาโชว์คุณครูและเพื่อนๆกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ